สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์คาบแรกนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องอะไร อ่าเรื่องส่วนย่อยส่วนรวมนะคะของหกถึงสิบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนของเลขอะไรไปคะ อ่าศูนย์ถึงห้าวันนี้มาต่อกันด้วยเรื่องของจำนวนส่วนของหกถึงสิบนะคะคือหก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนั่นเองนะคะมาดูกันว่าเป็นยังไง เขาจะแยกย่อยยังไงมาดูความสัมพันธ์ของส่วนย่อยส่วนรวมที่รวมกันแล้วได้เท่าไหร่คะลูกได้สิบ นะอ่ามาดูค่ะ จำนวนที่รวมกันแล้วได้สิบคู่แรกนะคะจำนวนที่รวมกันแล้วได้สิบคู่แรกมีศูนย์กับสิบ อ่าแล้วก็สลับที่กันเป็นสิบกับศูนย์รวมกันแล้วได้สิบนะคะหรือว่าสิบ แยกออกมาได้สิบกับศูนย์นั่นเองนะคะสลับที่กันเขาเรียกเขานับแค่หนึ่งจำนวนเท่านั้นนะคะต่อไป คู่ที่สองคือ หนึ่งกับเก้ารวมกันก็ได้สิบ เก้ากับหนึ่งรวมกันก็ได้สิบใช่ไหมคะอ่าต่อไปคู่ที่สาม สองกับแปดรวมกันก็ได้ สิบ แปดกับสองรวมกันก็ได้สิบเหมือนกันเห็นไหมคะ สองกับแปด แปดกับสองแค่สลับที่กันอยู่แค่นั้นเองนะคะทุกอย่างยังเหมือนเดิมเพราะการบวกสลับที่กันได้นะคะการรวมสามารถสลับที่กันได้ต่อไปคู่ที่สี่คือสามกับ เจ็ด นะคะแล้วก็เจ็ดกับสามเห็นไหมคะเจ็ด สาม สาม เจ็ดอ่าต่อไป สี่กับหก แล้วก็หกกับสี่อ่าหกกับสี่ สี่กับหกมันก็สลับที่กันรวมกันก็ได้สิบพอดีนะคะสุดท้ายคู่ที่หก คือห้ากับห้า ห้ากับห้าเขาสลับที่กันไม่ได้เพราะเขาเป็นเลขห้าเหมือนกันนะคะหกคู่จำนวนนี้ลูกมาสังเกตพร้อมกัน ลูกดูนะคะเวลาที่เราเนี่ยนะ คิดไม่ออกสมมุติว่ามีตัวเลข ผลรวมมาให้เฉยๆเอ๊ะจะใส่ส่วนย่อยยังไงอะ อ่ะลูกให้ครูให้ลูกสังเกตดูนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเริ่มจาก ศูนย์ หนึ่งลูกเห็นไหมคะมันเรียงไปเลย สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก เจ็ด แปด เก้า อ่าลูกเห็นไหมคะตัวเลขมันเนี่ยลองดูอ่าแล้วก็จำนวนสุดท้าย สิบลูกเห็นไหม อืมลูกสังเกตตัวเลขค่ะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวเลขมันจะเรียงลำดับมาแล้วสิ้นสุดแค่สิบเท่านั้นจะเกินสิบไม่ได้เพราะผลรวมมีแค่สิบ สิ้นสุดแค่สิบได้เท่านั้นนะคะอ่าถ้าเกิดเป็นจำนวนอื่นเช่นหก เราก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าแล้วก็ที่เหลือด้านข้างเราก็หาส่วนย่อยอีกตัวหนึ่งใส่ลงไปให้ผลรวมเท่ากับสิบนะคะเราจะใส่ตัวเลขที่เกินผลรวมไม่ได้ เวลาที่เราเขาให้เราคิดเองสมมติเขาให้ช่องว่างมาใช่ไหมคะให้สิบมาแล้วช่องว่างสองช่องให้เราคิดเองนะคะอ่าแล้วก็ลูกดูค่ะในทางกลับกันเหมือนกันค่ะตัวเลขพวกนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะตัวเลขพวกนี้ในทางกลับกันลูกดูนะ อ่ะในทางกลับกัน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าลูกเห็นไหมคะในทางกลับกันตัวเลขมันก็เรียงสลับกันอยู่ สลับกันไปสลับกันมาโดยที่ผลรวมยังคงเป็นสิบเหมือนเดิมเห็นไหมคะเขาก็เลยนับเอาไว้ตัวเลขที่สลับกันเขานับแค่หนึ่งเท่านั้นเช่นศูนย์กับสิบหรือสิบกับศูนย์นับหนึ่ง หนึ่งกับเก้าหรือเก้ากับหนึ่งนับสอง สองกับแปดหรือแปดกับสองนับสาม สามกับเจ็ดหรือเจ็ดกับสามนับสี่ สี่กับหกหรือหกกับสี่นับห้าแล้วสุดท้ายห้ากับห้าสลับกันไม่ได้ก็เป็นคู่ที่หกจำนวนอื่นๆก็เหมือนกันค่ะลูกถ้าลูกนึกไม่ออกใส่ไม่ถูก เติมศูนย์ลงไปก่อนค่ะแล้วเรียงตามลำดับไปเลยศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็สลับกันนะคะลูกสังเกตตัวเลขมันจะมีความสัมพันธ์กันนะคะอ้าวมาดูต่อไปนะคะถ้าใครไม่เข้าใจทบทวนดูหลายๆรอบได้อ่ะไปดูแบบฝึกหัดของเรากันเลยค่ะในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะมาดูค่ะ โจทย์บอกว่าความสัมพันธ์ของจำนวน แบบส่วนย่อยส่วนรวมของหกของจำนวนหกถึงสิบ ข้อที่หนึ่ง ลูกดูนะคะ จับปลาแปดตัวจากอ่างแก้วใบใหญ่ ใส่อ่างแก้วใบเล็กสองใบ จะได้อย่างละกี่ตัว เขียนจำนวนปลาในช่องสี่เหลี่ยม ที่เป็นไปได้ทั้งหมด และวาดรูปปลาในอ่างใบเล็ก เห็นไหมคะอ่ะเขาให้ปลามากี่ตัวคะลูกแปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะตรวจทานดูครบแปด เราก็ลองมาแยกนะคะ ลูกเห็นโถสองใบไหมคะในอ่างสองใบ อ่างใบเล็กๆอ่าแยกยังไงเริ่มยังไงก่อนดีจำได้ไหมคะคุณครูบอกแล้วเมื่อคลิปเมื่อสไลด์ที่ผ่านมาว่า เวลาจะแยกถ้านึกอะไรไม่ออกให้เริ่มต้นที่ เริ่มต้นที่อะไรคะลูก เริ่มต้นที่ศูนย์อ่าใส่ศูนย์ลงไปก่อนคิดไม่ออกบางคนคิดออกได้หลายจำนวนแต่ถ้าเราเริ่มศูนย์ก่อนมันจะง่ายศูนย์นะคะศูนย์รวมกับอะไรแล้วได้แปดล่ะเออเอาทางนี้มาศูนย์ตัวที่เหลือก็ยังอยู่ครบก็คือแปดนั่นเองอืมเมื่อได้ศูนย์กับแปดแล้วอันดับต่อไปลูกก็ต้องวาดรูปปลาอ่างใบแรกนะคะใส่เลขศูนย์วาดกี่ตัวคะอ่ะไม่ต้องวาดก็คือศูนย์ตัวอ่างใบที่สองใส่เลขแปดวาดปลาลงไปแปดตัวสวยๆพร้อมระบายสีด้วยนะคะอ่าเสร็จแล้วอ่างใบที่สามอ่าอ่างใบต่อไปคู่แรกศูนย์กับแปดแล้วเมื่อจำนวนแรกเป็นศูนย์จำนวนต่อไปศูนย์แล้วต่อไปอะไรคะหนึ่งใส่หนึ่งเข้าไปเลยค่ะเออศูนย์แล้วหนึ่งหนึ่งแล้วนะอ่าหนึ่งแล้วหนึ่งคู่กับอะไรคะนับต่อหนึ่งแล้วสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขาดอีกกี่ตัวลูกเจ็ดตัวเราก็เติมเลขเจ็ดลงไปมีหนึ่งกับเจ็ดหลังจากนั้นเราก็วาดรูปปลาหนึ่งตัวลงไปในอ่างใบแรกปลาเจ็ดตัวลงไปในอ่างใบที่สองอ่าเรียบร้อยตัวอย่างคุณครูทำให้ดูสองใบเอ๊ะเหลืออีกสามคู่ลูกจะใส่อะไรลงไปดีในหนังสือแบบฝึกหัดศูนย์หนึ่งลองดูสิคะจำนวนต่อไปน่าจะเป็นอะไรดีสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอ๊ะเก้าด้วยไหมเก้าไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเกินแปดที่เป็นส่วนรวมลองใส่ตามลำดับดูค่ะตัวเลขศูนย์ หนึ่งอันนี้เพิ่มขึ้นแปด เจ็ดอันนี้ลดลงลองทำให้ตัวเลขมันสัมพันธ์กันแล้วมันจะง่ายอ้าวดูตัวอย่างดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปกันเลยค่ะแบบฝึกหัดหน้าต่อไปอันนี้ไม่ยากเขาให้ลูกสังเกตภาพและเขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมดูภาพก่อนมีกระต่ายอยู่ทั้งหมดหกตัวนะคะเออเขาใส่ผลรวมลงไปคือหกใส่ผลรวมคือหก ใส่ย่อยไว้สามสังเกตดูค่ะมันอยู่ในโพรงสามตัวอยู่ข้างนอกโพรงอีกกี่ตัวคะ อ่าสามตัวลูกก็เติมลงไปต่อไปมาดูลูกโป่งมีลูกโป่งทั้งหมดกี่ใบใส่ลงไปที่ผลรวม สีฟ้ากี่ใบ สีแดงกี่ใบนี่คือผลย่อย อ่ามาดูต่อไปค่ะตุ๊กตามีตุ๊กตาทั้งหมดกี่ตัวทั้งหมดเลยนับก่อน แล้วมาใส่ผลรวม ตุ๊กตาประเภทที่หนึ่งกี่ตัวใส่ผลย่อยประเภทที่สองกี่ตัวเอามาใส่ที่ ผลย่อยส่วนย่อยนะคะอ่าไม่ยากเลยต่อไป เขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนส่วนย่อยส่วนรวมอืมเห็นไหมคะเรามาเจอตัวเลขละ หก แล้วก็อะไรก็ไม่รู้รวมกันแล้วได้หก อาจจะเริ่มจากศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก ใช่ไหมคะเออ ทีนี้เราจะใส่อะไรลงไปก่อนก็ได้แต่ห้ามเกินหก อ่ะห้ามเกินหกใส่อะไรลงไปก่อนดีอ่ะคุณครูเลือกใส่สอง สองขาดอีกเท่าไหร่จะได้หก สองแล้วนับต่อเลยค่ะ สาม สี่ ห้า หกขาดอีกเท่าไหร่คะอ่ะขาดอีกสี่ลูกก็เติมสี่ลงไปอืมเห็นไหมคะ อะไรก็ได้ที่รวมกันแล้วผลรวมได้ไม่เกินหก ต่อไป คุณครูให้ตัวอย่างที่สอง หกกับสามหรือสามกับหกรวมกันเอาตัวมากตั้ง นับตัวน้อยต่อหกเพิ่มไปอีกสาม หกแล้วเจ็ด แปด เก้า อ่าเอาผลย่อยมาแล้วก็ใส่ผลรวมได้เก้านั่นเองที่เหลือลูกใส่เองนะคะลูกทำตามที่คุณครูสอนจะไม่ยากเลยค่ะวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ